จ๊ะเอสบายดีเด้อป้าลุงเปิดผ้ามากับสาวหน่อยกำลังสิเตรียมตัวไปโรงเรียนโอ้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 น้องตก เหนือประตูขึ้นตัวขึ้นมา ลางยังไม่ใช่ชุดนักเรียนถ่าอยู่ สบายดีดู สบายดี
โอ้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 ไปไป คน ปั๊ม
คนว่ากับคนป้อมประตูอ้าแน่นอนนี่ฮะ
โอ้บ้าบ้าโอ้ย
มึงแน่นอนนะแม่นอนเอากันนะ
เอาน้องอุ้มดีมึงไงน้องอย่าไปลูก
โอ้บ้า เอา
อุ้มจุบดีเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs>
จิบแขนปะบ้าบ้า
เบิ่งลูกอ่ะ
เจ็บแล้วเอ่ย
เบิ่งสิเอาขึ้นยกขึ้นอีกมึงไงน้องอยู่ยากนี่ยกขึ้นอีกสิเออเออ
น้องก็ไหลลงคือเก่า
โอ้ยเนาะ
<laughs> บ่ลงตรนลงคุณเด้อเลย
ระวังเด้อระวังเด้อ
เออเออเออนี่นี่นี่
โอ้บ้าบ้าไปไป
โอ้
ไปไป
ย
เอาบ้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 าเอาบ้าบ้าบ้า
เช้าน้องกันไปเพียนบ่เอาว่าน้องไปเพียนนั่นน่ะ
เอาบ้าบ้าบ้า
อุ้มน้องไปโรงเรียนนำเด้อ
เป็นยัง
เอาบ้าไปไป
เบิ่งกันลูก
ไป
อ่านอนเป็นไงแฮะ
เอ้ยเพลงเพลงเอ้ยเพลงเพลงโอ้ย นี่น้องละหนาเบะตะเบย
มันทันออกได้ลูกเอ้ยนะไอ้ สบายดีปะลุงเนี่ยลูก
โอ้บ้าไปอยากกินมัน
สบายดีปะลุงเนี่ย
อยากจะมือบน
สบายดีก็ลูก
ไอ้พาน้องสบายดีปะลุงเนี่ยหนูมือน้องเนี่ยจับมือน้องเนี่ย
สบายดี สบายดี
สวัสดีปีใหม่
สบายดี
สบายดีปีใหม่เด้อ เอาดู
สวัสดีปีใหม่
ป้าดุง
อาดู
ขอให้ป้าดุงอยู่ดีมีแห้ง
พ่อ คนบุญว่าไม่ชื่อ
เอาได้ค่ะ เพิ่นว่า
โอ้บ้า
เพิ่นว่าในใดลูก
บ้าไปไปไป
เพิ่นว่าในใด
โอ้ โอ้
อ้าวน้องก็เป็นไอนะหาติดไอเอ้ยจ้ะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่สบายเพิ่นบ่สบายว่านี่ให้
แม่แม่ แม่แม่แม่
แม่นบ่รู้บ่ ไปนุ่งชุดนักเรียนก่อนนะมันสวยเลยนะลูกเจ็ดโมงเลย นายน้องมาน้องมาให้แม่มาลูกมาแต่งตัวไปให้เอาเงินแต่งตัวให้ไปดูเอาเงินแต่งตัวเป็นบ่ ไปเลย
มาลงมา
แล้วกิบกิบมีตู้ใจดีฝากมาให้หนีบเลยนี่ มันหนีบลายโพด
อยู่
ลายแห้งขอบมุกขอบใจ
เอาไว้หนึ่งชุดมาไว้
ป้าลูกในลายเด้อนะมีตู้ใจดีในลายตอนนั้นก็หนีบท่านได้ครบอยู่
ไอ้
ตอนฝากมากดดุนก่อน
มาน้องมาให้อามาเห็นไหมก็ไปเล่นตัวก็ไปตู้ไว้ อืม
เออวินหัวได้นั่งเนี่ยหันนะ
มาลงมา
หาเงินกันหาเงินกัน อืมเดี๋ยวนะว่าจิเปื้อนนะ
มามา
บ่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 
อืม
เป็นมือวันยังมันนี่แต่คือเพลงเนาะ บ่ แต่เก่าใจคือบ่ได้เพลงเนาะ แต่เก่าไม่ได้ตีเนาะตีว่าจะ
ไปดูชุดเลยไหม
บ่ตีเออ เมื่อเออบิวมีของขวัญให้ชาวครูบ่ของขวัญปีใหม่บ่มีบ่หรือบ่ <laughs> บ่เด้อ เฮ็ดหยัง เอ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะเฮ็ดมาให้ลูกนอนนะ ไปไว้นะลูกมาให้แม่มาน้องมา
โอ
ว่าห้ยากเลยบ่เฮ้ย
โอเค โอ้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 
มาให้ลูกไว้ ไปบอกนู่นให้มันแช่ให้ปลาลูกมึงดูสีแดงนะ เออ หิวแท้น้องอะ น้องเจ็บท้องนี่บิวน้องสิชุชุขวมจะ ไปมาแต่เฮียนยังอุ้มน้องเด้อเด้อ เออ
ปอปอ
อืมอ่าน อุ้ย
ชอบแพ้คักแท้
โอ้ โอ้ เป่าหัวน้องนี่ มาไว้ลูกละบ่ทันหมู่พอดนะฮะ
เจนี่โอ้เจนี่โอ้เจนี่ เจนี่
มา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 ก่อนมาเจ้าจะอุ้มน้องมาลงมา
นี่น้องนะ น้องอยู่ยาก
<laughs> กี่อะไรกันนี่ มาลูกหลานมาขอโทษไหมความแพ้
บ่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 
ไหมเรียกว่า
จังไหนผิดมาเลย
อือ
เอ็
ไอที่ไปป้าเลยค่ะ
ม แอล เอลเมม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 อิมแม่
หาเงินหาเงินลูกหลานหาเงินค่ะพูด
บ่ บ่
เอาไปลงเชือกก่อนค่ะ
อุ้มอาจจะอุ้มถ่ายแล้วเจ้าไปนุ่งชุดแล้วเจ้าจะอุ้มไม่มั้งมะ
<laughs> น้องหุ่นหวย
โอเคเนาะ
โอเคลูกหลานโอเคแต่งตัวงามพี่น้องเบิ่งดูแต่งตัวงามชุดนักเรียนน้องมึงน้องดีใจนะ
เอาไปพ่อนแบบได้มั้ยนี่แต่งตัวไปได้ก็ไปพ่อนพ่อนไปเลยวะ
เปิดเพลงยังเปิดเพลงปีใหม่สบายดีปีใหม่ปีใหม่สิบอก
บ่
เพื่อน
จะ อะจะ อะจะจะจะ
ไว้กำแพงไว้ไว้ไว้
ไม่อาไม่
อะจะจะ
หาเงินใช่หาเงินเนาะ
อันนี้อาอุ้มถ่ายเจ้าไปนุ่งชุดน้ำในตู้ได้
มาให้แม่ไหมโอ้ยด่าให้แม่ได้นี่
ให้มีอัน ให้มีอันให้มีใบนุ่งชุดให้ป่ะจ๊ะ
เปิดประตูรถมาเลยไปป้าเราไปตู้เอ้ยไปเขานั่นเด้อเด้อเข้าไปโรงเรียนน้องบิวเองเด้อเด้อ
มึงไงน้องอยู่ยากเหรอลูก เว้ยเนาะ
ว้าวว้าว
ห่านนั่นนั่นนั่น อืมดีเว้ย
แม่เอ้ย
ตกใจมันน้องเลย
ใส่ปะ แม่แม่ใส่ให้ครับเนี่ย
จะมาไหม น้องมันเสียงนอนน้องกะ จะมาอืม เอา ตกแล้วน้องน้องตกแล้ว
โอ้บอ อุ้ยกินของผมจ้ำ
อืมหุงกินกินยาไปไป
มองบายลงดู
จับลงจับนมหน่อยเลย โอ้ยตื่นนอนใหม่ก็ ไว้ในน้องพิงไปป้าแล้วฮัน ให้น้องพิงน้องพิงไปก่อนบ่ หรือไพ่ไปก่อน แน่
บัตรบัตรนี่น้องดูจี
ตีไผ
จีบจู
ตีให้ไม่ตุ ไม่ตุลงเสือนะ หืม โอ้ไม่ตุลงเสือมาไม่ไปนุ่งให้ลิใกล้มาไม่เอาเสือมาให้เลิกเด้อจับลงถาดเด้อย่อขึ้นน้องนะย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นโอ้ยเอ้ยนั่งตักดีกว่า น้องน้องใดต้องเลิกเด้อเอาเสือกันเด้อ มาเลยนุ่งเสือกันเด้อ มาแล้ว เลยพูดยังมาให้ อ่ากบอีกเลยให้เราเราไล่ไม่ใช่กบ
เนี่ยนะไอ้พูดกันยังนะคะ
ไปเต็งเนาะ ไปเต็งเนาะขี่รถไปไปรถไปเนาะ
กิโลใหญ่ไปแล้วต้องบิวเนาะนะ
มาแล้วเรากะ
เอาน่ะดิวละดิวไปนั่นน่ะ
ไปแต่งตัวอยู่น่ะ ไปโรงเรียนบนเดียวกันนะ
ผู้สาวคู่ตัวไม่ได้บอกเอากล้องควันให้เมื่อไหร่วะนาง
เอาว่าแล้วกูลง
ฮะ
ไปไม่บ่
เออ
ไปลงไป
คือพอไม่ได้บอกกูไปบ้านนึงก็ไม่ได้ยินว่า
ลุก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 
อัพใครด้วยลูกใครด้วยใครด้วย <laughs> ใครด้วย
ไปวันเดียวกัน
ทำให้ขนมไปกินนะนะ
น่ะฮ่าน่ะ
เราทุกคนต้องไปโรงเรียนใช่ป่ะ
วันนี้เพื่อนเพื่อนจะได้ไปน้ำนี่
ว่าเราจะไม่เอาเสกเขาก่อนจังใครเกิบเอาจังเอาอะไร โอเค
นะ ไปน้ำตู้ป่ะ อ่าน่าจะไปโอ้เรื่อยก็แช่เกิดกูละ โอ้แช่เกิดเองก็เป็นนี่
เป็นแล้วอ่ะคนเก่งเนี่ย
นักเรียนลูกศิษย์ให้นี่ ลูกศิษย์คุยยุ่ยบ่เหรอ ดึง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 
ดึงออกก่อนเนอะ ดึงออกก่อนได้ใช่ไหม
อืม เงินเงินเงิน
ติ้งวันหนึ่งแพ้ไปเลย
เงินเงินเงินเหรอ
ติ้งน้ำ
เอาทอดไปดีป่ะ
ตอนมันเอาประตูมาเปลี่ยนแล้วค่ะ
แต่แล้วก็พอแล้วเนี่ย ตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึงตึง
เออในพูดเอาไปขึ้นนี่ แล้วแบบเราเสียมาให้ด้วย
เอาล่ะไม่ท่าแข่งให้กัน
โอ้ใส่ยังแก้มหอมแท้นี่ บอก อืมใส่ยังหอมแท้แก้มนี่เหรอ
ได้ท่าอยู่น้ำมันก็ได้โอ้ย
อมอะไรหนึ่งอมอะไรหนึ่ง อมอะไรเดียว
บัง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 
อมถ่าได้อมถ่าอันไม่ท่าตัวชื่อได้นี่ อมถ่าชื่อได้ยัง อืมเออเดี๋ยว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 อ่ะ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 
อื
อ่ะจะห้องมาตูนมาเอาก่อนมันนั่งโต๊ะถ่าก่อน
ม
โอ้
มามามาเจนนี่มา
ป้อมเลย ป้าแล้วป้าแล้ว
อาทิตย์บ่ไปว่าวิวมานี่มามา
บอกป้าแล้วเนี่ย ไปแม่อ่ะอ่ะไปแม่อ่ะ เออเธอเฮ้เฮ้
นี่คนกี่ที่เจนี่เจนี่บางนี่นี่เจนี่เจนี่คนกี่ที่เนี่ย
เฮ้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  เฮ้บ่บ่จริงกันติ้งติ้งติ้ง มันใหญ่มันใหญ่เลยติ้ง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 
เอาพรด้วยพรด้วยพรเพลงซิงเกิลเบลลู
กินเลยจิ๋ว
ซิงเกิลเบลชินดาและเบล
มาได้มาได้มีมีมีอะไร อ่าเร็วเร็วเร็ว
เพลงสารวัตรไหมเพลงสารวัตรเพลงสารวัตรมึงดู
นี่มือก็เฮ็ดเป็นให้ในมือก็
อืม
เพลงปวดหัวดู
เจ้ามามาขนมนะลูก
ดอกน้ำเลย ในข้อเสือนะพับในข้อเสือเนาะ
อืม
มันคือเป็นนั่นนั่นมันพึ่งวิงอยู่เสือจับจับ
อืม อืมอืมไปไปไปบาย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 
บายสวัสดีก็ลูกสวัสดี บายบายมาแรงเจอกันเด้อพังสาวคู่แล้วเราถามสาวคู่แล้วว่ากองควันให้เมื่อไหร่เด้อ
จับอยู่
จะเอายังให้สาวคู่ก็ได้จินี่ฮึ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 
เช้าก็ขึ้นไป
อาทิตย์บ่ไปว่ามันนี่คือชวนเลย
ทีนี้ไปบ่ได้ไปน้ำเฮ้ย เอ็ม เอ็มป้อมเอ็ม
อาทิตย์บ่
โอ้ยพอดี
เว้ยหนาวหนาวหนาวก่อนเลยไป ก่อนเลย ฮะ จักคือ บ่แม่น แม่เบิ่งเอ้ยเบิ่งเอ้ยดู บายบายบ่เห็นจับมืดตื้อหูนี่แต่เสียงเห็นแต่ผมแจ็คเพิ่นบายบาย ไปแล้วไปแล้วบายบาย เห็นแต่มือแบบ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  อ้าวเราประตูควันแท้นี่ มันตลาดนัดได้มั้ยนี่นะ เอ้ยมีอ้วนช่วยแท้มีอ้วนนอนตื่นช่วยว่าจะนี่บ่ เว้ยโอ้ยแห้งแท้นี่โหลดไปละอันนี้ โอ้ยตื่นมาแล้วบ่จะโหลดแห้งจะโหลดแห้งจะโหลดแห้ง จะโหลดแห้งไม่ไหวยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่แต่งตัวให้เอ้ยวิวสิก่อน หารถยังอันนี้แต่งตัวให้เอ้ยวิวเอาเสื้อผ้าให้เอ้ยวิว ดูเอาแต่ชุดเก่าให้เอ้ย ดีแต่ชุดเก่าก็ซักลำไปลำมาแหละปลาลุงเลย ไปข้างในประวันเย็นปะโอ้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 ย เดี๋ยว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 อ่ะแม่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  จับลูกจับมาโอเค ไหลแล้วเด้อ แน่นี่นะ ฝากปลาลุงเลี้ยงน้ำนี่เด้อนี่เด้อ บ่ ฝากปลาลุงเลี้ยงน้ำนี่เด้อนี่เด้อ ไปละ ต่อไปจึงมีคนเลี้ยงนะบ่วันนี้บ่ หืม เฮ้ย หืม บ่ ไผชื่อมีไผชื่อนมให้กินนะบ่ เฮ้ย อืม อืม
เล่น
เฮ้ยฮะฮะ
เจนนี่ค่ะอู้
ฮะแล้วก็ฮะ จับมาลูกจับมา
คือเถิงคักแท้เนาะนี่เนาะ
ไหลไหลไปกลางนั่นกลางนี่อยู่ แล้วเด้อ เออยังมีเบาะบ่ดัวโอ้ยเจ็บคอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอโอ้ยนานๆเศร้าแล้วอันนี้ เมื่อยน้ำเด้ เนอะ เมื่อยเลยเมื่อยจิตเมื่อยใจเด้ เนาะอื้ออื้ออื้อ เมื่อยจิตเมื่อยใจมันเป็นหวัดเป็นไอนี่เด้ นานเศร้าแท้เมื่อยเมื่อยไอ ไอก็เพราะไอ ไอ ฮะ พ่อพี่เนี่ย
ไม่กันสั้น
เอ้ยหาเอ้ยหากอกยี่นี่
อืม
เอายัง
ไม่กันสั้น
ไม่ใช่ อืม
เจนนี่ เจนนี่คนสว
แล้วแล้วไปใช้ป้าหัน
ย สบายดี ดื่มดื่มอาวุธ ดื่มอาวุธ
เออ ไปไปช่วยเรา
ไปไปไป
ตามสักครู่นี่เด้อ
ตามยัง
นั่นนั่นนั่นละ
มากระทันใน
หิวบ่ล่ะหัน
นางว่าจะเป็นคน
บ่เน่าหรอก มันนั่นก็มันชุกกำลังหวานแล้วนะ
กินได้กินกินไม่ได้ก็กินดิ
เออ <laughs> กินบ่ได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินคือเก่าอ่ะไม่อ้วนบ่ไปจักมานี่ อืออืออือ อืออือ เดี๋ยวมาดิบไรเยอะนี่ กินเด้อ อือ มา อุ้ย สีขาวเดือนที่หกเลยได้เจนนี่น้อยนี่บางคนมาเห็นมาคือใหญ่ บางคนมาเห็นมาคือน้อย ฮัลโหล อืม กินซะลูก ปีใหม่ จ้าสิไปทางใดป้าดุงเอ้ยเนาะเงียบเหงาแฮง ลูกผัวก็บ่อยู่ อืมลูกผัวก็จักไปใส่เอาให้ยังอ่ะไม่บอกว่าลูกผัวบ่อยู่ก็ให้บัดนี้ เออ ปีใหม่ก็สิม่วนสิชื่นอยู่บ่นี่บ่ เออจัดงานกันอยู่ไสนี่บ่เขาลงเขาลาวกันอยู่ไส บ่มีเลยบ่ลูก เออ อืม เออ หึ เอ้ย ลูกผัวก็มีแต่ข้าเวียกบ่ บ่ผัวเจ้าก็ข้าเวียกบ่ มาดินก็บ่ม่วนสิบ่ อืม ไปแล้ว นี่เฮ็ดยังต้นไม้บ่ เอ้าเอื้อกแสนี่หิวแห้งอีกนอนอีกบ่ดอกว่าแล้วนอนหากระตื่นปลุกเอาเพิ่นได้กินนี่นะ ว่าสิมาแต่งตัวให้เอื้อยเพิ่นเด้ เนาะ อันเนาะอันเนาะ เออ เมื่อยเด้ เมื่อยก็น้อยขี้ไห้นี่เด้ว่านี่ไห้คือเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วเบิ่งคิงเพิ่นว่าคิงเพิ่นบ่สำบายเป็นหวัดเป็นไอโดดตกใจเบิด คิดว่ามีแนวเฮ็ด เอายาให้เพิ่นกิน โอ้ ถิ่มรอดบ่ดีมกะ เอ๊ะเบะเบะเบะ มา โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเด้อเอาน้องจินนี่ไปนอนก่อน แต่เพื่อนก็จะไปอาบน้ำบาดนี้ พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี วัตถุทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้สาวเพื่อนนะคะที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อจะมีรายได้เลี้ยงน้องบิวน้องเจนนี่เนาะ สบายดีปีใหม่เบิดสุขุทุกคนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านกลับมาเด้อขอให้ชีวิตทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ สบายดีปะลุงนี่โดสบายดี